ศูนย์ K4 Service Center ขอนแก่นเปิดให้บริการแล้วนะคะ พร้อมเดินหน้าตีตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บริการทั่วไทยอย่างครอบคลุมค่ะ คุณเริงฤดีลักษณะหุด ประธานกรรมการบริษัท K4 Communication จำกัด เป็นประธานเปิดศูนย์ K4 Service Center จังหวัดขอนแก่น เป็นศูนย์แรกทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยร่วมแสดงความยินดี และร่วมพิธีตัดริบบิ้นเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการ ภายในงานมีเจ้าของศูนย์ของแต่ละจังหวัด เจ้าของศูนย์ KT Center ในหลายพื้นที่ รวมไปถึงชาวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง คุณเริงฤดีลักษณะหุดกล่าวแสดงความยินดีกับเจ้าของศูนย์ K4 Service Center จังหวัดขอนแก่น ของค่ายสัญญาณมือถือล่าสุดของไทย โดยผู้ที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นหรือใกล้เคียง สามารถมาที่ศูนย์ K4 Service Center จังหวัดขอนแก่น เพื่อมาใช้บริการย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือมารับซิมการ์ดฟรีได้ และศูนย์นี้จะเป็นศูนย์ให้ความรู้ อบรมตัวแทนประจำจังหวัดขอนแก่นอีกด้วย
วันนี้นะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับพี่พิมพ์ของเรานะคะ ท่านเจ้าของศูนย์ K4 Service Center ประจำจังหวัดขอนแก่นนะคะทุกท่านค่ะของค่ายสัญญาณมือถือ K4 ท่านใดที่อยู่บริเวณจังหวัดขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ สามารถมาใช้บริการย้ายค่ายเบอร์เดิมนะคะ หรือมารับซิมฟรีนะคะ จากศูนย์บริการ K4 Service Center ถ้าท่านนะคะ ต้องการมีงานนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ เปลี่ยนทำเลหน้าบ้าน เปลี่ยนทำเลหน้าร้าน เป็นทำเลทำเงินกับตู้น้องเคที่นะคะ สามารถติดต่อมาที่พี่พิมพ์สิริของเราได้เลยนะคะ K4 ของเราตั้งเป้าหมาย ยอดขาย 3,700 ล้าน ตอนนี้มีเป็นร้อยศูนย์แล้ว ท่านสามารถไปใช้บริการไปใช้งานได้เลยนะคะ ทางเลือกใหม่ใส่ใจทุกวัย
K4 Communication มีสินค้าและบริการที่ in trend ที่มีประชาชนคนไทยทั่วประเทศทุกคนจำเป็นต้องใช้ และที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง พี่พิมพ์ศรัทธาวิสัยทัศน์ อุดมการณ์ของบอสเต K4 ดรเริงฤดีลักษณะหุด ท่านเป็นผู้หญิงเป็นนางฟ้า K4 ที่ให้โอกาส คนไทยทุกคนที่อยากมีรายได้
ก็เลยได้รับโอกาสพิเศษจากท่านมาดามบอสเต๋ให้โอกาสกับพี่และทุกๆคนในการที่จะมาทำธุรกิจ และก็ใช้ประโยชน์จากซิมที่เป็นซิมที่ดีที่สุดของคนไทย
สวัสดีค่ะ ครอบครัว K4 ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ได้เข้ามาร่วมยินดีกับศูนย์ขอนแก่นนะคะ ลพบุรีก็จะตามมานะคะไวๆนี้